สวัสดีครับ Herzlich willkommen zum Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร T D K S ครับ วันนี้ครับครูมี text นะครับมาฝึกการอ่านกันนะครับ เป็นระดับ อา ไอ นะครับง่ายๆ อันนี้นะครับระดับ อา ไอ นะครับ มีหัวข้อดังนี้นะครับ หัวข้ออยู่ตรงนี้ เขาบอกว่า Meine Familie und ich นะครับ ก็คือครอบครัวของฉันนะครับ แล้วก็ฉันนะครับ Meine Familie und ich นะครับ so เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ก่อนว่าโจทย์แบบฝึกหัดข้อนี้เขาให้เราทำอะไรนะครับ โจทย์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เลยเขาบอกว่า Lesen Sie den Text über Theresa นะครับ ให้อ่านบทความเกี่ยวกับเทเรซานะครับ เทเรซาก็คือเด็กผู้หญิงในภาพนี้นะครับ Was ist richtig? Richtig แปลว่าถูกต้องนะครับ อันไหนที่มันถูกต้องนะครับ Kreuzen Sie an ก็ให้เรากากบาทนะครับ so อันนี้เลย Kreuzen Sie an ให้กากบาทนะครับ เฉพาะข้อที่ถูกต้องนะครับ ก็มีทั้งหมด eins zwei drei vier fünf sechs sieben เจ็ดข้อเนี้ย ข้อไหนถูกต้องให้เรากากบาทข้อนั้นนะครับ so เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มอ่านกันเลยนะครับ so ทีละประโยคนะครับ so ประโยคแรกเขาบอกว่า อันนี้นะครับ Ich bin Theresa Maurik นะครับ เขาบอกว่าเขาชื่อเทเรซานามสกุล Maurik Ich bin in Schwabach geboren. Ich bin geboren แปลว่าฉันเกิดนะครับ เขาบอกว่าเขาเกิด in Schwabach เขาเกิดอยู่ในเมือง Schwabach นะครับ so หลังจากนั้นก็บอกว่า Schwabach liegt in Franken in der Nähe von Nürnberg อ่าประโยคนี้นะครับ Schwabach เนี่ยก็เป็นเมืองที่ liegt คือตั้งอยู่ in Franken อยู่ในเขตหรือในย่านที่เรียกว่า Franken นะครับ in der Nähe von Nürnberg in der Nähe แปลว่าในละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็คือไม่ไกลจากเมืองนูร์นแบร์ก เพราะว่านูร์นแบร์กเป็นเมืองขนาดใหญ่นะครับ so ส่วนใหญ่เมืองขนาดเล็กเราก็จะพูดว่า in der Nähe von bla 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 แล้วก็ใส่ชื่อเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่คนจะรู้จักมากกว่าลงไปนะครับ so ก็เอาเป็นว่าเทเรซามาริกเนี่ยเกิดที่เมืองชวาบัคนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองนูร์นแบร์กนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษนูร์นแบร์กก็คือนูเรมนูเรมเบิร์กนะครับนูเรมเบิร์ก ไปต่อกันเลยนะครับ so ประโยคต่อมา Meine Eltern leben in Schwabach อ่า Meine Eltern Eltern แปลว่า parents นะครับ แปลว่าพ่อแม่ของฉัน leben in Schwabach ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนี้เช่นเดียวกันนะครับ คือเมือง Schwabach Sie อ่า Sie ตัวนี้หมายถึง meine Eltern นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ Sie haben ein Restaurant พ่อแม่ของฉันเนี่ยมีร้านอาหารอยู่หนึ่งร้านนะครับ แล้วก็บอกว่า meine Großeltern wohnen in Nürnberg คราวนี้จาก Eltern คือพ่อแม่กลายเป็น meine Großeltern คือจริงๆ groß แปลว่าใหญ่นะครับ อันนี้เหมือนภาษาอีสานเลยก็คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็คือ Opa Oma ของฉันเนี่ยนะครับ wohnen in Nürnberg ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่ชวาบักนะครับด้วยกันกับเขาแต่ว่าอยู่ที่เมืองนูนแบร์กนะครับเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ไกลที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองนะครับ so meine Oma นะครับ Oma นะครับ heißt Elfriede นะครับก็ Oma ของเขาชื่อ Elfriede My Opa heißt Rudolf นะครับ Rudolf ก็คือชื่อของโอป้านะครับไม่ทราบว่าเป็นปู่หรือว่าเป็นตานะครับ อันนี้เราไม่สามารถทราบได้ Opa ist in Wien geboren อ่าแล้วก็บอกเพิ่มบอกว่าโอป้าเนี่ยนะครับที่ชื่อ Rudolf นี่นะครับ ist in Wien geboren เกิดที่กรุงเวียนนานะครับก็คือ nicht in Deutschland ไม่ได้อยู่ในไม่ได้เป็นคนเยอรมันตั้งแต่ต้นนะครับ เป็นคน Österreich ก็คือเป็นคนออสเตรียนะครับ เพราะวีนคือกรุงเวียนนาเป็นเมืองหลวงนะครับ die Hauptstadt von Österreich ต่อไป Papas Eltern คำว่า Papa นะครับแปลว่าพ่อนะครับ ส่วนเติม s แปลว่าเป็นของพ่อนะครับ อันนี้คือ Papas Eltern ก็จะหมายความว่าพ่อแม่ของพ่อของฉันนะครับ Leben leider nicht mehr อ่าแสดงว่าเราทราบแล้วเมื่อกี้ว่าเป็นเป็นปู่ย่าตายายนะครับ เขาบอกว่า Papas Eltern นะครับ พ่อแม่ของพ่อของฉันเนี่ยก็คือปู่กับย่าถูกไหมครับ Leben leider nicht mehr leider nicht mehr คือ nicht mehr มีค่าเท่ากับ no more นะครับ ภาษาฝรั่งเศสก็คือ ne plus อังกฤษก็คือ no more เยอรมันใช้คำว่า nicht mehr ก็คือไม่ได้มีชีวิตอยู่อีกแล้วนะครับ ก็คือท่านเสียไปแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ Oma นะครับเขาบอกว่า meine Oma heißt Elfriede อันนี้ก็คือยายนะครับ ส่วน mein Opa heißt Rudolf ก็คือคุณตานั่นเองนะครับ so ส่วนปู่กับย่าไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ คือเสียไปแล้ว ประโยคต่อมา Ich habe zwei Geschwister คำนี้นะครับคำนี้ Geschwister แปลว่าพี่น้องนะครับ ซึ่งไม่นับรวมตัวเองเขาบอกว่า ich habe I have ก็คือฉันมี zwei Geschwister ฉันมีพี่น้องสองคนนะครับ so เดี๋ยวเขาน่าจะบรรยายเพิ่มว่ามีใครบ้างนะครับ so my Bruder heißt Arthur อ่านี่ครับ พี่ชายหรือน้องชายเราไม่สามารถทราบได้นะครับ เขาบอกว่า my Bruder นะครับ heißt heißt คือมีชื่อว่าชื่อ Arthur นะครับ er โอเค My Bruder เนี่ยแทนเป็นคำว่า er พูดเป็นครั้งที่สองเพราะเป็นผู้ชาย Er ist Ingenieur เขาเป็นวิศวกร und lebt seit einem Jahr in Graz นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมือง Graz นะครับ ซึ่ง Graz เนี่ยอยู่อ่าเขามีอธิบายมาแล้ว Graz liegt in Österreich เขาบอกว่าเมืองนี้อยู่ในประเทศออสเตรียนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเยอรมันนะครับ Seit einem Jahr ก็คือ หนึ่ง ปีมาแล้วนะครับ ย้ายไปอยู่ที่ Österreich in Graz ในเมือง Graz นะครับ อันนี้คือพี่ชายหรือน้องชายเราก็ไม่ทราบได้นะครับ คือ Bruder นะครับ ที่เขาบอกว่ามี zwei Geschwister ต่อมา meine Schwester Lisa แล้วก็มี Schwester อีกหนึ่งคนชื่อว่า Lisa wohnt in Frankfurt Lisa เนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นพี่สาวหรือน้องสาวเหมือนกันนะครับ พักอาศัยอยู่ในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ คนไทยเรียกแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ภาษาเยอรมัน ภาษา Deutsch เรียกว่า Frankfurt นะครับ Sie นะครับ ลิซ่าเป็นผู้หญิงก็แทนด้วย sie นะครับ Sie klein แต่เนื่องจากขึ้นต้นประโยคก็เลยเขียนเป็นตัวใหญ่นะครับ Sie ist schon verheiratet schon แปลว่า already แปลว่าแล้วนะครับ schon verheiratet ก็คือ already married นะครับแต่งงานแล้วนั่นเองนะครับลิซ่าแต่งงานแล้วนะครับ น่าจะเป็นพี่สาวแสดงว่า ต่อมาเขาบอก ihr Mann ihr นะครับ เป็นช่องสี่ของคำว่า sie sie Lisa นี่แหละ sie sie ihr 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 แปลว่าของหล่อนนะครับ จริงๆ คือตัวเล็ก แต่เนื่องจากขึ้นต้นประโยคใหม่ก็เลยได้โควต้าเขียนตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ ihr Mann ก็คือผู้ชายของหล่อนนั่นก็คือแปลว่าสามีของหล่อน สามีของลิซ่านะครับ heißt มีชื่อว่าโทมัสโอเคสามีของหล่อนชื่อว่าโทมัสก็คือพี่เขยนะครับ ต่อมา er โทมัสนะครับ พูดเป็นครั้งที่สองใช้คำว่า er อีกแล้ว แทนผู้ชาย Er ist Pilot und arbeitet bei der Lufthansa. Lufthansa เราน่าจะรู้จักกันดีนะครับ เป็นสายการบินนะครับ สายการบินเราเรียกว่า Fluggesellschaft Fluggesellschaft นะครับ เป็นเพศ die นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าใช้คำว่า bei der นะครับ bei บวก dative นะครับ แล้วก็ die Fluggesellschaft นะครับ เป็นเพศ die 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 der der นะครับ dative ตกที่ช่อง สาม ก็คือคำว่า der ก็เลยเป็นที่มาว่าใช้คำว่า bei der Lufthansa อ่ะ Er ist Pilot เขาเป็นนักบินนะครับ Pilot แปลว่านักบิน und arbeitet arbeitet เป็น verb แปลว่าทำงานนะครับทำงานกับสายการบินที่ชื่อว่า Lufthansa เป็นสายการบินแห่งชาติของเยอรมันนะครับ so นั่นคือพี่เขย Ich lebe im Moment in Berlin เขาบอกว่าตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่เบอร์ลิน im Moment คือณปัจจุบันนี้ und studiere Informatik an der Humboldt Universität นะครับเขาบอกว่าเขาย้ายมาอยู่เบอร์ลินนะครับ แล้วก็ศึกษาคำว่า studiere แปลว่าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ต่ำกว่านั้นจะไม่ใช้คำว่า studieren จะใช้คำว่า lernen นะครับ Informatik นะเขาเรียน Informatik นะครับคำนี้ไม่ได้แปลว่า information หรืออะไรนะครับคำนี้แปลว่าวิศวะคอมพิวเตอร์นะครับในในประเทศเยอรมันจะใช้คำว่า Informatik นะครับ An der Humboldt Universität ก็ชื่อมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ ต่อมาเขาบอกว่า my partner Ralf นะครับ my แปลว่าของฉัน my partner partner อ่าบอกให้รู้ว่าอืมคล้ายๆกับว่าแฟนนั่นเองนะเขาใช้คำว่า my partner นะครับ my partner Ralf ist Schweizer Schweizer แปลว่าชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แฟนของฉันเนี่ยเป็นคนสวิสนะครับ เป็นคนสวิสชื่อว่า Ralf Er อ่าพูดเป็นครั้งที่สองใช้ er อีกแล้วนะครับ Er kommt aus Zürich อ่า Ralf เนี่ยนะครับแฟนของฉันเนี่ยนะครับ มาจากซูริกมาจากเมืองซูริกนะครับ ก็มาจากทางเหนือนะครับ ซึ่งเป็นเขตที่พูดภาษาดอยช์นะในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ lebt และใช้ชีวิตอยู่นะครับ aber auch in Berlin ตอนนี้ Ralf นะครับมาจากซูริกสวิตเซอร์แลนด์ก็จริง แต่ตอนนี้ก็อาศัยอยู่ในเมืองเบอร์ลินนะครับ เป็น partner ของเขานั่นเองก็คือเป็นแฟน เขาบอกว่า Ralf ist Fotograf อาชีพของ Ralf คือ Fotograf Foto แปลว่ารูปภาพรูปถ่ายนะครับ Fotograf ก็เลยแปลว่าช่างภาพครับผม Ralf ทำงานเป็นช่างภาพนั่นเองนะครับ ส่วนตัวของเขาเองนะครับ ชื่อว่าเทเรซาเทเรซาเนี่ยน่าจะเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ เพราะเขาบอกว่ายังเรียน Informatik วิศวะคอมพิวเตอร์อยู่เลยนะครับ ที่ in Berlin เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับเผื่อเราอยากจะอ่านตามนะครับ ไปพร้อมๆกันเลย So meine Familie und ich. Ich bin Theresa Maurik. Ich bin in Schwabach geboren. Schwabach liegt in Frankfurt, in der Nähe von Nürnberg. Meine Eltern leben in Schwabach. Sie haben ein Restaurant. Meine Großeltern wohnen in Nürnberg. Meine Oma heißt Elfriede. Mein Opa heißt Rudolf. Opa ist in Wien geboren. Papas Eltern leben leider nicht mehr. Ich habe zwei Geschwister. Mein Bruder heißt Arthur. Er ist Ingenieur und lebt seit einem Jahr in Graz. Graz liegt in Österreich. Meine Schwester Lisa wohnt in Frankfurt. Sie ist schon verheiratet. Ihr Mann heißt Thomas. Er ist Pilot und arbeitet bei der Lufthansa.
Ich lebe im Moment in Berlin und studiere Informatik an der Humboldt-Universität. Mein Partner Ralf ist Schweizer. Er kommt aus Zürich, lebt aber auch in Berlin. Ralf ist Fotograf. เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาดู sieben Aussagen นะครับคำบอกเล่านะครับเจ็ด เจ็ดข้อนะครับว่าข้อไหน richtig อันไหน richtig เขาบอกให้เรา kreuzen Sie an โอเคเขาบอก lesen Sie den Text über über แปลว่าเกี่ยวกับนะครับ ก็คือ read about เทเรซานะครับ เราก็อ่านเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าข้อไหนถูกเราก็กากบาทข้อนั้นครับ ข้อไหนไม่ถูกนะครับ nicht richtig อันไหน nicht richtig เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ so มาเรามาดูการใช้ปากกาสีนี้แล้วกัน Nummer eins เขาบอกว่า Nummer eins Oma Elfriede wohnt in Nürnberg. Oma Elfriede wohnt in Nürnberg. เราก็มาดูว่าอยู่ประโยคไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวครูขออนุญาตลบทั้งหมดก่อนนะครับ ตรงนี้ so จะได้ไฮไลท์ได้ว่า แต่ละข้ออยู่ตรงไหนนะครับ อ่า เรามาดูว่า Oma Elfriede คุณยายนั่นเองนะครับ wohnt in Nürnberg ใช่หรือเปล่า ก็ต้องดูที่ประโยคนี้นะครับ Meine Großeltern wohnen in Nürnberg อ่า Großeltern แปลว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ถูกไหมครับ ในที่นี้ก็คือเป็นตากับยาย เพราะปู่กับย่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ richtig ข้อนี้ตอบ richtig เราก็ต้องทำ ankreuzen เราก็จะต้อง ankreuzen อ่าประการนี้แล้วกัน Nummer eins ist richtig ankreuzen ต่อไป Nummer zwei Arthur hat zwei Geschwister. Arthur จำได้ไหมอยู่ตรงไหน Arthur hat zwei Geschwister. Geschwister ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แปลว่าพี่น้อง ซึ่งข้อมูลอยู่ตรงนี้ ตรงที่เทเรซาบอกว่า Ich habe zwei Geschwister. เทเรซาเขาบอกเขามีพี่น้องสองคน ชื่อว่าอาร์ทัวร์คนหนึ่ง กับชื่อว่าลิซ่าคนหนึ่ง อ่ะก็คือบ้านเนี้ยมีลูกสามคน ชื่อว่าเทเรซา einmal แล้วก็อาร์ทัวร์แล้วก็ลิซ่า เพราะฉะนั้นแต่ละคนนะครับ ทุกคนเนี่ยจะต้องมีพี่น้องสองคน เพราะเมื่อกี้ครูบอกว่าพี่น้องไม่นับตัวเองถูกไหมครับ Geschwister ไม่นับตัวเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ richtig อีกแล้ว Nummer zwei ist auch richtig. Ankreuzen. Entschuldigung. ใหญ่ๆนะจะได้เหมือนกัน Nummer zwei ist richtig. ต่อไป Nummer drei Lisa ist verheiratet. เรามาดูที่ลิซ่านะครับ ก็คือพี่สาวเมื่อสักครู่ ข้อมูลของลิซ่าจะอยู่ตรงนี้ เวลาเราจะเช็คลิซ่าลิซ่าอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอก wohnt in Frankfurt, sie ist schon verheiratet. อ่า schon verheiratet เพราะฉะนั้น Nummer drei die Aussage ที่บอกว่า Lisa ist verheiratet ก็ถือว่า richtig ถือว่าถูกต้องนะครับก็ต้อง ankreuzen สามข้อแล้ว richtig หมดเลย Nummer vier Thomas ist Ingenieur. Thomas นะครับเป็นวิศวกรหรือเปล่า เรามาดูข้อมูลของ Thomas. Wo ist Information von Thomas? Thomas มาโผล่ครั้งแรกอยู่ตรงนี้อ่า das hier นะครับ Thomas er ist Pilot เพราะฉะนั้น Pilot ไม่ใช่ Ingenieur ข้อนี้ตอบ falsch นะครับ เราไม่ต้องกากบาทนะครับ แต่เรามาบอกว่ามันผิดตรงไหนละกันนะครับ ผิดตรงนี้ also nicht Ingenieur สิ่งที่มัน falsch ผิดตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น Pilot ถ้าอยากจะให้มัน richtig นะครับ ต่อไป Nummer fünf เขาบอกว่า Teresa studiert Informatik อ่า เทเรซาเนี่ยกำลังศึกษาวิชาวิศวะคอมพิวเตอร์อยู่ ชื่อว่า Informatik ใช่หรือเปล่า เราก็มาเช็คดูนะครับ so ตรงบรรทัดที่เขาบอกว่า ตอนนี้เขาอยู่ในเบอร์ลินนะ Ich lebe im Moment in Berlin und studiere Informatik อ่ะอันนี้ถูกต้องนะครับ so เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ richtig ankreuzen อีกแล้ว Nummer fünf ist richtig. So weiter Nummer sechs Teresa ist verheiratet. เทเรซาเนี่ยแต่งงานแล้ว แต่งงานแล้วหรือยังนะครับ ข้อนี้เราก็จะเห็นว่าเขาบอกแค่ว่า my partner my partner ตัวนี้บอกให้รู้ว่า noch nicht verheiratet ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ เพราะฉะนั้น Nummer sechs ist falsch. ถ้า falsch เราต้องมากากบาทนะครับ บอกว่าผิดตรงไหนผิดตรงคำนี้นะครับคำนี้ถ้าเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ผิดนะครับ Ingenieur เมื่อสักครู่นะครับ ไม่ใช่วิศวกรนะครับ sondern Pilot นะครับ แต่ว่าเป็นนักบิน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ nicht verheiratet นะครับ เขาบอกว่าเขามีแค่ partner นะครับ so ไม่เหมือนกับลิซ่านะครับ พี่สาวเขาที่บอกว่า schon verheiratet อันนั้นชัดเจน ข้อสุดท้าย Nummer sieben Ralf Ralf จำได้ไหมครับ Ralf อยู่ตรงนี้ Ralf Das ist Ralf โอเคเขาบอกว่า Ralf kommt aus Berlin. Ralf เนี่ยมาจากกรุงเบอร์ลิน und studiert in Zürich นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าต้องมาเช็ค Ralf ist aus Zürich เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะข้อมูลบอกว่า Er kommt aus Zürich. Ralf ist Schweizer. Ralf เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มาจากกรุงไม่ไม่ได้มาจากกรุงนะครับ มาจากเมืองซูริกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดที่คำว่าเบอร์ลินตรงนี้ไม่ใช่นะครับ Nicht Berlin sondern Zürich und studiert in Zürich แล้วก็ศึกษาวิชานะครับ เรียนมหาวิทยาลัยอยู่ที่ซูริกก็ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ผิดทั้งสองข้อเลยนะครับ เขาไม่ได้ studiert เขา arbeitet แล้วก็ nicht in Zürich sondern in Berlin ต้องบอกว่า Ralf arbeitet in Berlin als Fotograf นะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ so เพราะฉะนั้นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Meine Familie und ich เป็นยังไงกันบ้างครับ อาร์ ไอ ระดับ อาร์ ไอ อันนี้ไม่ยากเลยนะครับ text ลักษณะนี้นะครับจะเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเรียนใหม่ๆนะครับ ประมาณสัก หนึ่ง เดือนแรกอะไรประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะครับ ก็จะมี text ลักษณะประมาณนี้ให้มาฝึกซ้อมกันนะครับ so เจ็ด ข้อนะครับ ก็เอาเป็นว่าถูกไป Nummer eins zwei drei แล้วก็ Nummer fünf นะครับ ถูกไป สี่ ข้อนะครับ แล้วก็ falsch ก็คือผิดไปสี่อ่าสามข้อนะครับ เวลาผิดนะครับ อย่างเช่นข้อ สี่ เราต้องรู้ว่าผิดตรงไหนนะครับ Welche Information ist falsch นะครับ ข้อมูลส่วนไหนที่มันผิดนะครับ เราก็มาเช็คกันอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่ผิดอย่างข้อ สี่ ก็คือ Ingenieur มันไม่ใช่ Ingenieur จริงๆ ต้องเป็น Pilot อย่างเงี้ยนะครับ ต้องรู้นะครับ Nummer sechs เช่นเดียวกันไม่ได้ verheiratet แต่ว่าเขาบอกว่าเขามี partner เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็น ledig นะครับ คือยังโสดอยู่นะครับ ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสนั่นเอง แต่คือมีมีแฟนแล้วอาจจะอยู่ร่วมกันนะครับออยู่เขาเรียกอะไรพักอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ so Nummer sieben ผิดที่คำว่า aus Berlin นะครับ Ralf ไม่ได้มาจากเบอร์ลินแต่มาจากซูริกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนมหาลัยแล้วนะครับ เขา arbeitet ทำงานแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้อยู่ในซูริกด้วย แต่ว่าอยู่ในเบอร์ลิน เพราะอยู่ด้วยด้วยกันกับเทเรซานั่นเองนะครับ so สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าพวกเราคงจะได้ฝึกการอ่านกันเล็กน้อยนะครับ so ก่อนจากกันเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบดีไหมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะลากันไปเลยนะครับ so bitte schön. Meine Familie und ich. Ich bin Theresa Maurig. Ich bin in Schwabach geboren. Schwabach liegt in Franken in der Nähe von Nürnberg. Meine Eltern leben in Schwabach. Sie haben ein Restaurant. Meine Großeltern wohnen in Nürnberg. Meine Oma heißt Elfriede. Mein Opa heißt Rudolf. Opa ist in Wien geboren. Papas Eltern leben leider nicht mehr.
Ich habe zwei Geschwister. Mein Bruder heißt Arthur. Er ist Ingenieur und lebt seit einem Jahr in Graz. Graz liegt in Österreich. Meine Schwester Lisa wohnt in Frankfurt. Sie ist schon verheiratet. Ihr Mann heißt Thomas. Er ist Pilot und arbeitet bei der Lufthansa. Ich lebe im Moment in Berlin und studiere Informatik an der Humboldt-Universität. Mein Partner Ralf ist Schweizer. Er kommt aus Zürich, lebt aber auch in Berlin. Ralf ist Fotograf. Alles klar. Vielen Dank für heute. Auf Wiedersehen. Tschüss.